หนูหนิงตัวตึง
ชื่ออะไรครับ
หนูหนิงตัวตึงค่ะ หมอปลาตั้งให้ว่าตัวตึง
โห
แทนป้ารัตนา ตอนแรกคุณน้ำฟ้าบอกว่าจะให้เป็น ดารา TikTok แทนป้ารัตนาทีนี้หนูหนิงบอกหนูหนิงไม่เอาอ่ะ
<laughs>
ตอนแรกเพราะว่าออกมาจากหยุดพักที่รีสอร์ท2
นะ
คืน 2 วันแล้วก็ออกคลิปกับหมอปลาไป 20 กว่าคลิป และคลิปที่คนดูเยอะที่สุดภายใน ปัดหลังบ่าย 2อัดคลิปตอนบ่าย 2แล้วทีนี้คุณน้ำฟ้าเขาอยากเห็นหน้า คุณน้ำฟ้าก็นัดขอเจอหน้าตอนทุ่มหนึ่งคุณน้ำฟ้าบอกนูนพี่หนูหนิง เรียบร้อยมาก แต่ไม่น่าจะแสดงได้ถึงขนาดนี้ คลิปที่คนดูเยอะที่สุดก็คือคลิป เจ้าพ่อบ้านสมเด็จ เจ้าพ่อศรีธัญญาเจ้าแม่บ้านสมเด็จ คนดูคนยอดดู20,000กว่าคน ภายในยังไม่ทันข้ามคืน
นะ
ค่ะ
เจ้าพ่อมาจากไหน
ก็หนูกินใจจิตเวช
อ๋อ
ค่ะ กินใจจิตเวชไง
เลย เลยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าพ่อ
ไม่หมอปลาให้แสดง
อ๋อให้แสดงอ๋อ
ให้แสดงว่าไปแสดงฉากนู้นแสดงฉากนี้แต่ว่าอัดคลิปมาให้แสดงนู้นแสดงนี้20 กว่าคลิป
แล้วจำได้เปล่าว่ามาอยู่บ้านหมอปลาได้ยังไง
จำได้คุณแม่จ้างมาดูบ้านหมอปลาอยากเห็นหมอปลาอยากมาดูบ้านหมอปลาเขามีโรงเลี้ยงเขาให้คนไข้พักเขาปลูกต้นไม้เขาปลูกคนไข้เลี้ยงมีนู่นมีนี่คือมีคนมาเที่ยวอ่ะ
จำได้ แล้ว เหรอ เหรอ เหรอ
จนมาอยู่ที่4 เดือนเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนเพื่อนบอกว่าโดนหลอก เพื่อนบอกโดนแม่หลอก
<laughs>
ก็สรุปเราก็อยู่ที่นี่ก็สนุกดี
แม่หลอกเรื่องอะไร
ไม่อยากกลับแล้ว
แม่หลอกเรื่องอะไร
อยากให้ห่างจาก สิ่งแวดล้อมทางกรุงเทพเดิมๆทางกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ อ๋อ จะได้ไม่ต้องเที่ยวนะ
ใช่จะได้ไม่ต้องเที่ยว
อยู่ที่นี่ดีกว่าสนุกสนุกไหม
สนุกมีเพื่อน
ใช่เพื่อนเยอะ
ถ้าหนูอยู่ที่บ้านนะหนูตื่นเที่ยง
อ๋อ
บ่ายอาบน้ำแต่งตัวบ่าย 2ออกละ ทุกวันทุกวันทุกวันจนคุณแม่ถามว่าหนูน้องหนิงไปไหนหนูก็บอกว่าก็เดี๋ยวอุ้มแมวอุ้มหมามาให้มาเป็นเพื่อนแม่บอกก็มันไม่พูดนะน้องหนิงพูดน่ะ
<laughs> เหรอ
แม่เหงา
อ๋อ
<laughs> เพื่อนบอกว่าถ้าวันไหนหนูเงียบขรึมเงียบตึงโกรธใครมานะเพื่อนๆบอกเอาละเจ๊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 ทำไมไม่พูดเหงาไม่มีคนคุยเพราะเจ๊คุณแม่บอกว่าหนูขอโลกส่วนตัวบ้างเลยเจ๊คุยเยอะเกินไป
อืม อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่ามันเจ๊ว่าประมาณแบบเจ๊นี่ก็คือถ้าขาดนะ ถ้าขาดนะก็ประมาณสัก
อ่า
98% ถ้าเกินนะก็ 120%
<laughs>
<laughs> ไม่ <laughs> ใช่ใช่ใช่เพื่อนๆจะบอกว่าอย่างนั้นแต่เพื่อนๆนี่ส่วนมากจะเป็นเพื่อนผู้ชายเพราะว่าอยู่ตึกผู้ชายมาก่อน
เออ เหรอ
2 เดือนอยู่คู่กับแจมแจ๋ว
โอเคแล้ว
ค่ะ
คิดว่าตอนนี้ ตัวเองขาดหรือตัวเองเกิน
หนูว่านะ
<laughs>
เพื่อนๆคนใหม่มาล่าสุดเป็นคนเพชรบุรีเขาบอกว่าถ้าขาดเขาตั้งให้หนูเลยไงที่หนูบอกเมื่อกี้
อ่า อ่า
มีเพื่อนเป็นคนมีผู้ชายเพชรบุรี4 คน ที่นี่นะมาเนี่ยมีคนล่าสุดมาเนี่ยเพิ่งมาตอน
อ๋อมี
เลิกมาหมอปลาให้มาอยู่เดือนหนึ่งคนเพชรบุรี
มีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อนแล้ว4 คนเพชรบุรีหนูสามารถขึ้นข้างบนได้มีพี่เลี้ยงผู้หญิงที่สามารถขึ้นข้างบนได้แล้วก็มีหนูแล้วก็แจมแจ๋วที่สามารถขึ้นข้างบนได้นอกนั้นเขาห้าม
เพื่อนนี้ เพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพื่อนผู้ชายชั้นบนนี่พี่เปียกเนี่ยพี่เปียกเขาอ่านนะอ่าน
เป็น <laughs> เป็นผู้ชาย <laughs>
พี่เปียก
เรียกนี่หล่อไหม
พี่เปียกเหรอ
หล่อไหม
เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเขาจะเผาหนูนะเดี๋ยวเขาจะเผาหนูนะเดี๋ยวเขาจะเผาหนูนะพี่เปียกเนี่ยเขาจะเผาหนูเปียกอย่าเผา
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นแล้ว
เอายังไม่ตอบเลยพี่เปียกหล่อไหม
พี่เปียกเหรอป้าเย่บอกว่าดูแลพี่เปียกดีนะยิ่งเมียไม่มีอยู่
แหมตอบไม่ตรงคำถามเลย
จริงๆเขาบอกพี่เปียกดูแลพี่เปียกดีนะยิ่งเมียไม่มีอยู่เมียเนี่ยมีแต่หนุ่งหนิงเนี่ย
ไม่มี แล้วนุ้งนิ้งมียัง
ฮะ
มีแฟนยัง
หนูไม่มี
ไม่มี
ใช่
จริงเหรอ
หมอปลาเป็นห่วง บอกสงสารแม่
ตอนนี้ยังโสดอยู่เหรอ
ค่ะ
อุ้ยสวยขนาดนี้ไหม
ไม่มีประวัติไม่มีประวัติไม่มีประวัติแต่งงานไม่มีประวัติมีลูกโสดไม่มีประวัติ
สวยขนาดนี้ไม่น่ารอดนะ
ไม่มีประวัติ
สาวๆอาจจะเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆ
<laughs> นะ
อ๋อพี่เปียว
นี่ ดูดีขึ้นเยอะนะตั้งแต่วันแรกนะ
สาวฮอตสาวฮอต
นะ
หนูอ้วนขึ้นมา10 โลภายใน4 เดือนนะ
เออ ดูสวยขึ้น
เหรอคะ
รู้ตัวรู้เปล่า
ไม่รู้ตัว
เออ ลองย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ๆที่ตัวเองมาดู
มันทำไมอะคะ
เอากับตอนนั้นกับตอนนี้มันผิดกันเลย
มันเป็นยังไงอะพี่
ตอนนั้นโทรมตอนนี้สวย
หรอตอนนั้นสมหนูตอนนั้นหุ่นหนูเป็นอย่างนั้นนะหนูอยู่แค่หุ่นหนูเป็นอย่างนั้น
เออ เออ นี่ อันนี้เป็นนางเอกได้เลย
ถามจริง
ใช่นางเอก
เนี่ยอ้วนมา 10 โลอะ
ใช่ MV เดี๋ยวพี่เปียกออกอัลบั้มเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยว
ไม่ตอนนั้นหนูโทรมจริงเหรอมันผอมอะคะ ผอม
ไม่ใหม่นะผอมนะผอมนะพี่เปียกนะ
หรอนะหุ่นกรุงเทพหนูนะหุ่นหนู
ผอมตอนนี้ เหรอ
นี่หนูอ้วนที่สุดในชีวิตหนู
เหรอ
ในชีวิตหนูเลยเนี่ย10 โลในชีวิตหนูเนี่ย
เออ
นะหุ่นกรุงเทพนะหุ่นหนูเลย
เออ นี่สวยสวย
อย่างนี้สวยกว่าเหรอคะ
ใช่สวยรู้ตัวเปล่า
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว <laughs> พี่เปียกไม่รู้ตัว
แต่ว่ามีแต่คนบอกว่าคนสวยคนสวยคนสวยพวกพม่าหรือพว
กี่นาทีแล้ว
กแถวพวกคนมาใหม่ๆเขาจะบอกว่าคนสวยไม่เหมือนคนไข้แต่งตัวก็ไม่เหมือนแล้วก็หน้าตาบุคลิกอะไรก็ไม่เหมือนคนไข้
อ่ะ
เดี๋ยวลงก่อน
อะไรอะไรอะไร
บ้านเปล่า
ไม่คิดถึงบ้านค่ะตอนนี้มีความรู้สึกว่า ต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น
เนอะ
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
เนอะ
ค่ะ แล้วก็หนูหนิงก็แบบต้อนรับแขกข้างนอกด้วยว่าเป็นอะไรมาอาการเป็นอะไรเอ๊ะเขาบอกว่าเหมือนผีเข้าผีหลอกเอ๊ะหนูก็เลยถามว่ามีเคสหนึ่งเมื่อ3 วันที่แล้วเจอหมอปลาหนูก็เอ๊ะเขายังไม่เจอสักทีหนูว่าให้เขามานั่งที่ร้านกาแฟหนูคุยเขาว่าเป็นพี่ เป็นผู้หญิงผู้ชายเขาบอกผู้ชายลักษณะไงบอกผีเข้ามีแบบผีเข้าทำไมไม่พาเขามาเขาไม่กล้าพามาอะงั้นหนูถามนะว่ากินยาจิตเวชหรือเปล่าเขาบอกไม่กินเล่นยาเสพติดหรือเปล่าเล่นยาอะไรเขาบอกยาบ้าอ่ะถ้าเป็นหมอปลานะหนูจะบอกเลยนะว่า
เงินยาหาย
ถ้าเป็นหมอปลานะหนูจะบอกเลยว่าเป็นเพราะว่าเสพยาเสพติดถึงมีอาการ
คนที่เปิดทำไมไม่เดินมาจ่ายเงินกูล่ะ
เหมือนว่าผีเข้า แล้วพอเจอคุยกับหมอปลาใช่ไหมพอคุยกับหมอปลาใช่ป่ะ พอคุยกับหมอปลาปุ๊บหมอปลาเคสเดียวกับหนูเลยหมอปลาบอกว่าเป็นเพราะว่าเล่นยาเสพติดเลยมีอาการคิดว่าผีเข้า ถ้าคนเล่นยาเสพติดเนี่ยจะไม่กล้ามากับผู้ปกครอง แต่ถ้าคนผีเข้าผู้ปกครองจะกล้าพามาเพราะอยากหายใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ใช่ไหมคะ แต่นี่เขาเล่นยาเสพติดเขาไม่กล้ามา เพราะเขามันเล่นยาเสพติดเขาเลยมีอาการมันคิดว่าผีเข้าหูแว่วอะไรอย่างนี้ค่ะ จบ
อ๋อ
หนูก็บางทีก็ช่วยแบบว่า พาไปสมอกมั่งหรือว่าใครที่แบบอย่างคนเนี้ยเขาจะหนูบอก พี่อย่าถือนะเขาตรงนี้เขาบอก
นี่ใคร
นี่ชื่อเล็กชื่อสมจิตนามสกุลไพเราะชื่อจริงชื่อว่าเล็ก
เออ เออ
แต่ว่าเขาจะเรียกกันที่นี่ว่าจักรแหลนเป็นเพื่อนหนูหนิงเล่นตีแบดทุกกันด้วยกันทุกเย็น
<laughs> จะบอกสมจิต สมจิต <laughs> เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ไหมจักรแหลนสมจิต
ใช่
สมจิตหรือว่าหมอปลาจะเรียกว่าเงียน
เออ อ๋อ
ลุงปลาเรียกว่าอะไร
สนิทกันเปล่าสองคนนี้สนิทกันเปล่า
สนิท
สนิทกัน
ตีแบดด้วยกันทุกเย็นทุกวัน
เหรอ อืม
ใช่สมจิต ตีกันตีแบดด้วยกันทุกเย็นจะเมื่อ
ตีแบตไหมเราก็จะไปตีแบตแล้วก็ไปเอาแบตมาแล้วกูจะก็ใส่ที่ไหน
หนูแล้วปวดหัวเลยบอกจะตีตอนเช้าก็ต้องให้หนูผูกใส่ชุดกีฬาผูกผ้าใบตอนเช้า
เดี๋ยวกูทำให้ก่อน
แดดเปรี้ยงๆหนูหน้าหนูต้องใส่หมวกใส่แว่นนะพี่ บอกจะให้ตีก็ตีบอกจะให้เลิกก็เลิก
เออ
หลายวันเลยเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ ไปนู่นละ
เออคู่สีคู่สีคู่สีใช่ไหม
ครูสีมีสมุดโน้ตคุณแม่ให้สมุดไดอารี่มาหนูก็เขียนบางคนคนที่สนิทหนูก็จะเขียนวันเดือนปีเกิดวันเบอร์โทรศัพท์อะไรเป็นอย่างเงี้ยเพราะโทรศัพท์หนูอ่ะไม่สามารถคุยได้หมอปลาสั่งห้ามว่าถ้าอย่าให้หนูหนิงอย่าใครอย่าให้หนูหนิงโทรศัพท์หาที่บ้านเพราะเดี๋ยวหนูหนิงวีนหาทางบ้านว่าวีนเป็นคุณหนูจอมวีน
ไม่กลับหรอกเหรอ
อ๋อ
โทรศัพท์อยู่ที่ป้าย่าแต่ว่าเขาส่งสมุดโน้ตมาหนูก็เขียนในห้องน้ำบางทีเขาเขียนอะไรตรงนู้นตรงนี้ในห้องมุมนู้นมุมนี้บทกลอะไรใช่พี่ก็เขียนแบบว่าเจ๊ก็เอ็นพี่หนูหนิงก็เขียนแบบก็เขียนบันทึกไว้บันทึกไว้แล้วบางทีดึกๆก็เอามาอ่านมันก็ตลกดีอ่ะ
เขาจะไล่เรากลับเนาะ ไม่มีนะ
ก็ไม่เหงาเหมือนเราอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเคสรุปแล้วอยู่ที่นี่สนุกดีใช่ไหม
สนุกมีเพื่อนคุยทุกคนน่ะ
ไม่อยากกลับบ้าน
ใช่ไม่อยากกลับ
อืม
ถ้าอยู่ที่บ้านแล้วเหงาต้องออกไปที่บ้านทุกวันน่ะไม่มีต้องหาเพื่อนน่ะแต่อยู่ที่เราไม่จำเป็นว่านี่คือบ้านเราใช่เพื่อนเราบ้านเรา
อ๋อ โอเค
นี่คือบ้านเราเพื่อนเราเราไม่ต้องแบบแต่งตัวอาบน้ำออกจากบ้านไปหาเพื่อน
ครับ ใช่